Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเจ้าตัวเกม Jump Force กันนะ บนเครื่อง Nintendo Switch Lite กันนะท่านผู้ชมนะ อันนี้เป็นเครื่องเล่นเกมขนาดพกพานะท่านผู้ชมนะ อันนี้ในปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะมาลองทดสอบดูว่าเล่นแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ผมก็อัปเดต patch อะไรเรียบร้อยนะ เกมนี้นะครับไม่จำเป็นต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการดาวน์โหลดหรือเล่นนะท่านผู้ชมนะยกเว้นเล่นโหมดออนไลน์นะครับ เล่นได้สูงสุดถึง หก คนเลยนะ ในโหมดต่อทีวีนะครับ มีตัวละครให้เลือกเล่นมากมายนะครับ เป็นเกมแบบแนวต่อสู้ arena รวมอนิเมะเยอะแยะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ นารูโตะ วันพีซดราก้อนบอลนะครับ แล้วก็อีกหลายๆเรื่องนะท่านผู้ชมนะ เออ ลิงก์ซื้อแผ่นนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปนะครับ ราคาประมาณ พันสามร้อย ถึง พันห้าร้อย บาทนะท่านผู้ชมนะ อันนี้ผมแนะนำให้ซื้อแบบภาคภาษาไทยนะ มันจะมีภาคภาษาไทยอยู่นะครับท่านผู้ชมนะ เออผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ละกันเนาะ แล้วเราก็จะมาเล่นกับเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch Lite เป็นเครื่องเล่นเกมพกพาขนาดกระทัดรัดนะครับ ความแรง ศูนย์จุดสี่ teraflop แบตเตอรี่ ห้า อ่า สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับเล่นในนานสูงสุดในโหมดหูฟังนะครับ สี่ถึงหก ชั่วโมงเลยนะฮะ ขนาดหน้าจอ ห้าจุดห้า นิ้ว แอล ซี ดี ไอ พี เอส หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ตูดชาร์จได้แบบ Type C นะท่านผู้ชมนะ มีช่องใส่เกมการ์ด มีช่องระบายความร้อนและแจ็คเสียบหูฟัง อัก สามจุดห้า อยู่ด้านบนนะครับตัวนี้มี ROM มาให้ในตัวนะครับ สามสิบสอง กิกนะ เล่นในสามารถใส่ micro เอส ดี card เพื่อเพิ่มพื้นที่การจัดเก็บข้อมูลได้สูงสุดถึงสองเทราไบต์เลยนะครับท่านผู้ชมนะ ตัวนี้ผมจะมาเล่นกันเลยนะครับ ราคานะครับประมาณ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถึง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มือหนึ่งประกันศูนย์หนึ่งปีนะครับ มือสองอยู่ที่ราคามัน สามถึงสี่พัน บาทเนาะ อ่ะ ทีนี้เราจะมาใส่แผ่นกันเลยนะครับ นี่ อันนี้หน้าตาแผ่นของเขานะครับ จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ นี่ ข้อดีของการซื้อแผ่นนะครับหนึ่งเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นสายเก็บสะสมนะ เออ แล้วก็ใครที่เป็นแบบว่าสายแบบว่า เบื่อง่ายนะครับ อยากขายไปต่อทุนแผ่นอื่น อันนี้ก็สามารถที่จะขายพวกแผ่นพวกนี้ได้นะครับท่านผู้ชม อ่ะ แล้วเราจะมาเสียบลงไปเลยนะครับ อันนี้ก็ที่จริงมันเล่นได้เลยนะ ไม่จำเป็นต้องดาวน์โหลด แต่ผมแนะนำนะครับให้เสียบปุ๊บแล้วต่ออินเทอร์เน็ตแล้วก็อัปเดต patch นะฮะท่านผู้ชมนะ มันจะได้ลื่นขึ้นนะครับ เพราะว่า patch ใหม่ๆมันก็จะลื่นขึ้นนะท่านผู้ชมนะ ถ้าเราได้ทำการอัปเดตนะเหมือนหลายๆเกมนะครับ อย่างเช่นอ่า Mortal Kombat หนึ่งนะครับ อันนั้นก็ออกมาแรกๆปุ๊บ โอ้โหสามสิบเฟรม ตอนนี้แบบเอ่อ run ไปประมาณ สามสิบสี่สิบ เฟรมได้แล้วนะฮะท่านผู้ชมนะ ลื่นขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ ยิ่งเราอัปเดต patch ใหม่ๆนะครับเขาก็จะ optimize ให้มันออกมาดียิ่งขึ้นนะครับ เกมนี้เป็นของเกม Bandai Namco Entertainment นะฮะผู้พัฒนานะครับ นี่คีใช้ Unreal Engine ในการพัฒนานะครับ อืม ก็เกมนี้มีภาษาไทยนะ แต่ว่าผมซื้อแผ่นที่มันเป็นภาษาอังกฤษมานะท่านผู้ชมนะ สำหรับใครที่แบบว่าอยากหาแผ่นภาษาไทยก็ไปไปดูกันได้นะ ผมจะดูนะภาษา มีไหมภาษาไทยไม่มีโอเคไม่เป็นไรนะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นแผ่นอังกฤษใช่ไหมแผ่นยุโรปใช่ไหมคนดูถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไปลุยเอ่อ save data game อ๋อ create new ดิ อ๋อผมต้อง save data game ด้วยนะ มันน่าจะเริ่มใหม่หมดเลยนะอันนี้ โอเค อ่า นี่ผมทำแบบ ให้มันนั่นให้เรียบร้อยก่อนนะคุณดูนะ โอเค เดี๋ยวสร้างสร้างเขาเรียกสร้าง save ก่อนนะ ช่วงแรกๆเนี่ยมันจะแบบว่าทดสอบให้เราได้ลองเล่น tutorial อะไรพวกนี้ก่อนนะครับเจ้าตัวเกมนี้เนาะอืม ยังรอยังเท่ปกติผมเช่า Nintendo Switch Online ไว้อยู่นะ แต่ปีนี้ยังไม่ได้ต่อเลยว่าจะไปกลับไปต่ออยู่นะครับ มาเว้ย มาเว้ย ก็เกมนี้ผมคิดว่าน่าจะรันได้ประมาณ สามสิบ เฟรมนะ อืม แล้วภาพก็สวยนะครับท่านผู้ชมบอกเลยเกมนี้ นี่อันนี้เป็น cutscene มานะครับ skip ไม่ได้นะอันนี้ เอ้ย อันนี้ ตอนนี้มันเป็น cutscene นะครับ รันประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เฟรมนะ กองทัพฟิเซอร์ลงมา
この町もすっかり廃墟になり
skip ไม่ได้คนดู
皆さん、なかなかの仕事。
เอาเว้ย เอาเว้ย โอเค นี่พวกนี้มันมาแบบทำลายโลกนะท่านผู้ชมนะ
彼らと共闘する者たち。
วัดละเฮก
なダメージ。絶望の闇が世界を覆えば、必ずそこには
เอาว่ะเอาว่ะนี่
光も生まれる。
เออ เป็นไงล่ะ มาแล้ว พระเอกของเรา โกคูนี่แน่
おや、お連れの姿が見えません。
เออว่าไงล่ะเพื่อนเก่า เอาละเว้ย เอาละเว้ย ต่อสู้กันนัวจัดเลยนะ
もうこの世界はおしまいですよ。
ฉันจะทำให้โลกนี้จบลง ฉันไม่ให้แกทำงั้นหรอก นี่ เออ
かわいそうに。あなたが避けるからですよ。
เอาว่า เอาว่า คนดู มาแล้ว เดี๋ยวเราจะได้สู้แล้วนะครับ
了解しました。
นี่ทั้งมาแล้วนะครับ
心肺機能低下、出血多量。このままでは
มันยังเป็น cutscene อยู่นะ ผมยังไม่ได้เข้าเล่นเลยนะตอนนี้
予測されます。
ถามว่าภาพกังไหมมันก็กังนะครับท่านผู้ชมนะ มันเป็น handheld นะ คือแบบเป็นเครื่องพกพานะครับ อาจจะสู้พวก อ่า อาร์ โอ จี Ally ไม่ได้นะ
助かる手段は一つしかありません。
โอเค
あなたをヒーローとして蘇らせます。
ฉันได้รู้ก่อนนะ ฉันจะจัดการพวกมันเอง
了解しました。
แม่งผมเบื่อ cutscene cutscene นะ คนดูข้ามไม่ได้เลยนะอย่างงี้ ใส่เข้าไป นี่มีพลังนะครับ พอใส่เข้าไป ลูกบาศก์คิ้ว โอเค loading นะครับ คนดูนะตอนนี้ นี่สร้างตัวละครนะครับท่านผู้ชม เลือก type ได้นะ type ตัวละครได้ คีย์อันนี้แหละ เลื่อนลงมาครับ โอเค yes หนึ่งสองสาม เซฟชื่อให้ให้เป็นหนึ่งสองสามพอนะครับ นี่เราสร้างตัวเสร็จแล้วนะ น่าจะได้ลงไปเล่นจริงๆแล้วนะครับตอนนี้ เอาละ กอบอยากเป็นเกมไม้โอนี้เป็นเสกกับผีมาลักแต่หนู รอนะครับ รอคนดู เกมมันอาจจะโหลดนานอย่างเงี้ยต้องใจเย็นๆนะครับเวลาเราเล่นเนาะ นี่มาแล้วนะครับ โอ้โหรันได้ลื่นอยู่นะคนดูนี่สามสิบถึงสี่สิบเฟรมนี่เมื่อกี้นี้ แต่ cutscene มันอาจจะกระตุกหน่อยนะครับ แต่พอแบบได้เริ่มเล่นจริงๆเนี่ยเริ่มแล้วเริ่มลื่นแล้ว เฮ้ยนี่มันอะไร ดูในในดูดีขึ้นนะ เมื่อกี้เราโดนแสงเลเซอร์จากฟรีเซอร์นะครับทำร้ายมา
これからマスターと共に戦う。
skip cutscene เลยมา Come on baby ได้สู้แล้วครับ รอบนี้ของจริงนะฮะท่านผู้ชมนะ เอาเว้ย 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 ตุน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 เอาละอันนี้เป็นแบบ cutscene ต่อสู้นะครับ โอเค เฮ้ย run ได้ประมาณ เอ้ยสามสิบถึงสี่สิบเฟรมนะคนดูนี่ ความลื่นนะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะ นี่ แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะสามสิบนะครับสามสิบนิ่งๆเลยนะ เฟรมไม่ drop เลยนะ กด L โอเค L เป็นแบบพุ่งเข้าไปนะ อันนี้ Y โจมตีปกติ กด Y ค้าง ชาร์จต่อย โอเค สวย สวยเออ โอเค เอาแล้วผมกด Y แล้วทำไมมันไม่นั่นวะ เฮ้ย แต่ frame rate ลื่นลื่นขึ้นนะนี่คนดูผมบอกเลย โอเค มา อ่า ทีนี้ใช้ skill นะครับ เอ้ย แป๊บหนึ่งนะคนดูผมแบบ ชุด อ่า close menu แต่แป๊บนึงนะ มันปรับเสียงนั่นยังไงวะ เออ ช่างมัน L บวกกับ Y โอเค เออ อ๋อ ต้องกดล่าง อ๋อ กดบนอย่างนี้เนี่ย บนอย่างนี้เป็นการเตะ นี่ นี่ เออ เออ นี่ ไปข้างหน้าครับคนดู แต่ผมต่อยเตะติด combo ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ อืม สวย โอเค ตอนนี้มันยังเป็นซ้อมอยู่นะท่านผู้ชมนะ อืม เอ๊ะทำไมผมเตะขึ้นไปไง ไม่ได้วะคนดู โอเค เตะเสยเหรอ อ๋อ ต้องเตะเสยปุ๊บเราต้องกดต่อสู้ต่อด้วยนะครับ โอเค อ่า นี่ปุ่มเริ่ม เริ่มใช้งานได้นะ ทีละปุ่มแล้วนะตอนนี้ เริ่มเป็นแล้ว โอเค นี่ heavy กด X นะครับ อืม ต่อยปกติ โอเค X อ๋อ Y จะเป็นแบบ อ่า เบาหน่อยนะ X จะเป็นแบบ heavy นะครับ จับเหวี่ยงครับ อ๋อ Y จะเป็น เออ A นี่จะเป็นจับนะครับ จับเหวี่ยงนะฮะ โอเค very good เสียงผมอาจจะต้องลดลงหน่อยนะ เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์ครับ อ๋อ กด R โฮไว้ เป็นการใช้การ์ดนะ โอเค นี่ อ๋อ กระโดด นี่กด R โดดหลบอย่างนี้ได้ Basic เอ่อ tutorial อู้อู้อู้ต้องจัดการมันนะครับคนดูนะไอ้ตัวนี้อือสวย เอาว่ะ นี่ สวย อู้อื้อหืออื้อหืออื้อหือจับเหวี่ยงนะครับ สวย อืม ต่อยแบบ heavy ครับ อืมอือมาสิ มาสิ ตอนนี้เรากำลังกำลังกำลังนวยนะคุณดูนะ สวย อือก็มาดิครับ อืม ติด combo ครับ finishing สวยครับพี่ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ very good หลายคนถามว่าเฮ้ยทำไมพี่ไม่เปิดเสียงเพลงดังๆเลยมันเปิดไม่ได้นะท่านผู้ชมนะอ๋อเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวผมจะต้องไปแก้ไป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 ใน setting นี้ให้ได้ก่อนนะครับ แล้วผมก็จะเริ่มลดเสียงเพลงในเกมนี้ลงนะท่านผู้ชมนะเออเอาละโอเค ผมจะ cutscene สักหน่อยละกัน skip นะครับ cutscene very good man มาแล้วนะครับคนดูนะ skip cutscene นี้เราแบบเหมือนว่าได้ขึ้นมาอยู่ที่กองบัญชาการแล้วนะเขาเรียกศูนย์รวม center หรือว่าพูดง่ายๆคือล็อบบี้นั่นเอง <laughs> หน้าล็อบบี้เรานะฮะยังรอยังตรึงนะนี่มันมีปีศาจตัวอื่นอยู่ด้วยนะครับ เอาเว้ยเอาเว้ย นี่อามิงนะครับ Seed of Evil Chapter หนึ่ง ผลผลิตของปีศาจ เมล็ดพันธุ์ของปีศาจดิไม่ใช่ผลผลิต Seed เนี่ยเมล็ดพันธุ์ นี่มีตัวนำทางได้พานายมาที่นี่เนี่ยใช่แล้วนี่แหละคือกองบัญชาการเนี่ยผม กองบัญชาการชื่อว่า Jump Force นะ ผม skip เลย skip ให้หมดนะครับคนดูนะ tutorial พวกนี้ เย้ ขออนุญาตฮัทคิวแป๊บ โอ้ นี่มาแล้วนะครับคนดู หล่อเท่เหล่ท่อเลยครับฟรี แล้วผมคงกดดูนะอ่าโค้ชเมนู มันปรับเสียงไงอ๋อกด Y System นี่ไง Music System นี่ โอเคผมจะลดลงมาหน่อยนะครับ ไม่ให้มันดังเกินไปนะ Music System เนี่ย โอเค confirm โอเคแค่นั้นแหละมาฮะทีนี้เราจะเดินไปนี่เห็นไหมเกมก็รันได้ประมาณ ยี่สิบสามสิบ เฟรมเอ่อสามสิบเฟรมนะตอนนี้สามสิบเฟรมนิ่งๆแล้วนะครับอืมเห็นไหมผมหันซ้ายหันขวานี่ถือว่าโอเคเลยนะทีนี้อ่า Navigator เราดูที่ map นะครับมันให้เราไปตรงไหน มันให้เราไปที่จุดอะไรเอ่ย รูปอะไรเอ่ยแล้วก็ไปตามทางนะครับ นี่โซนดราก้อนบอลเหรออันนี้น่าน่าจะไม่ใช่ผู้เล่นนะคุณดูเนี่ยนี่แต่ละคนเนี่ย น่าจะไม่ใช่นะน่าจะเป็นพวกบอทหรือเปล่า เอ็น พี ซี เข้ามาประกอบ เพราะมันไม่ได้บอกว่าให้เราแบบต่อต่อเน็ตนะ ขี่มาด้านหน้าฝั่งนี้นะครับ นี่โซนนี้โซนนี้โกคู โอเค บันไดน้ำคอม
よく来たな。
นี่นะครับกำลังประชุมกันเลยนะครับ
孫悟空さんです。
โอเคแสดงว่าเราต้องลงไปต่อสู้อะไรสักอย่างแน่นอนอันนี้มันเป็นแนวเนื้อเรื่องอยู่นะเออจริงๆเราสามารถแบบว่าไปเลือกต่อสู้กับคนอื่นได้ด้วยนะครับ ผมไป ตามโซนต่างๆก่อนนะคนดูนะ กดวิ่งไวยังไงวะ อ๋อกดกด X เปิดปิดแผนที่ไปฝั่งขวานะครับ นี่ลงด้านล่างนะครับโซน B นี่ผมปรับเสียงสุดแล้วใช่ไหม แป๊บนึงนะคนดูโอเคอ่า Y System ผมน่าจะปรับเสียงเกมสุดแล้วนะ โอเค sound effect อ่ะ ไป นี่มาแล้วนะจ๊ะ ยังรอยังตรึงมาคุยกันก่อนนะครับ คุยกับลูฟี่สักหน่อยละกัน เย้ come on baby ว่าไงครับลูฟี่ นี่
来たな。
เฮ้ยโบรูโตะด้วยนะ มีโบรูโตะด้วยนี่ว่า อย่างเท่ลูฟี่แม่งหน้าหน้าลูฟี่แม่งอย่างเถื่อน เอาไว้เอาไว้ อ่าจุดต่อไปนะครับฝั่งนู้น กระตงอิจิโนจิซึ ไปโซนต่อไปนะครับตอนนี้ ภาพมันก็จะแบบว่าแตกๆหน่อยนะท่านผู้ชมมันก็ไม่แตกมากนะมันก็แต่มันก็แตกนะครับต้องพูดอย่างนี้ แต่ก็พอเล่นได้นะเออแล้ว handheld คือแบบสเปคมันไม่แรงนะต้องรอแบบ รอมันออกเอ่อเขาเรียกว่าอะไรรุ่นใหม่ๆ Nintendo Switch รุ่นใหม่ๆออกมานะครับมันน่าจะดีขึ้นนะ ถ้าแบ็ค backward ได้อย่างเช่นเล่นเกมเก่าที่เราเคยซื้อตลับมาได้นี่เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ
よく来たな。
โยกุสนะนี่นารุโตะนะฮะ
リーダー。
ไปทีนี้ไปตรงไหนต่อจุดนู้นนะครับไปตามจุดนะมันจะมีแบบขึ้นรูปอะไรเอ่ยไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องไปตามนั้นนะ เย่เฮ้ยแต่ว่ากราฟิกมันเหมือนนั่นเลยว่า Final Fantasy เลยนะคุณดูนะ แต่นี่ทำจาก Unreal Engine นะครับ โปรแกรมพัฒนา Unreal Engine นี่ศูนย์บัญชาการใหญ่แน่นอนเลยตรงนี้ศูนย์สั่งการ เดินมาก่อนนะฮะ โอเค คุยก่อนครับ ทีมอ๋อมีทีม L Alpha Gamma อ่าโอเคเดี๋ยวผมจะเลือกทีม Gamma แล้วกัน อันนี้เมื่อกี้เราเลือกทีมนะทีมปฏิบัติการนี่เรามากันนารุโตะนะครับ
一番だよな。
นินจาสึ
ビシビシしごくから
โอเค
ってばよ。
ลองคิดมากครับมาเลย นี่ฝึกนะครับตอนนี้เป็น training room อยู่นะฮะ
J フォースのメンバーはもちろん、
เจเนอร์บาวา
ベノムズの情報をもとに構築されたアバターを使用し、
skip อันนี้เป็นแบบฝึกต่อสู้นะฮะท่านผู้ชมนะ คูโมโคบังวา ไฟ โอเค กด L สวย อ๋อ คอยหลบเห็นไหม จังหวะหลบมันก็จะมี ต่อไป แซด อาร์ อ๋อ เป็นการชาร์จพลังนะครับ นี่เห็นไหมมุมบนซ้ายมือ โฟกัสโฮ โอเค กดค้างนะครับ สวย อ่า ทีนี้ อ๋อ เป็นการใช้ ability นะ แซด อาร์ กับ Y น่าเสียนกัน นี่ ต่อไปนะครับ แซด อาร์ กับ X นี่ พลังไฟคาถาไฟนะครับ แซด อาร์ กับ A จับเวียง ไม่ใช่ นี่ อ๋อ พลังคาถาไฟอีกทีนึง โอเค เฮ้ย แต่รันได้ ยี่สิบสามสิบเฟรม ผมว่ามันโอเคแล้วนะ สำหรับการเล่นนะครับ เออ อุ้ย โอ้โห โอ้โห นี่เนี่ย เฮ้ย มันแปลงร่าง โอ้โห เซียนหง เซียนหงวิถี โอ้โห คุรามะ เรียบร้อย อ่า เออ โคตรแรง นี่ เอาสิ อืม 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 หาพลังก่อนนะครับคนดู อย่า นี่เนี่ย เป็นไงล่ะ พลังไฟ น่าเส้นกัน นี่ สวย เรากำลังซ้อมกันนารูโตะอยู่เลยนะ ท่านผู้ชมตอนนี้ สวยครับ นี่ นี่ อุ้ย จับเวียง นี่แน่ ชาร์จพลังก่อนนะครับ เอาให้ถึงร่างใหญ่เลยครับคนดู จับครับ นี่คาถาเพลิง น่าเส้นกัน เรียบร้อย นายสอนคาถานี้ฉันให้ให้ฉันเองไม่ใช่เหรอนารูโตะ อย่างเงี้ยล่ะ น่าเส้นกัน นี่ น่าเส้นกัน นี่ เป็นไงล่ะ เรียบร้อยฮะ ดูหลายรอบเลยนะนารูโตะเรา ฮ่าฮ่า แหลมจัด แหลมจัด โอเค เรียบร้อยนะฮะท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Jump Force นะ ลิงก์ซื้อแผ่นอยู่ด้านล่างคำจะคลิปนะ หนึ่งพันสามร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ผมแนะนำให้ซื้อแบบภาคภาษาไทยนะ มันจะมีขายอยู่นะภาคภาษาไทยนะ แล้วก็ลิงก์ซื้อเจ้าตัวเครื่องนี้ก็ Nintendo Switch นี่ ราคาประมาณ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มือหนึ่งนะ มือสองอยู่ที่ราคาประมาณ สามถึงสี่พัน บาทนะครับ ไปซื้อกันมาได้นะสำหรับวันนี้BIGCOKEขอตัวก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บายจ้า